ดูตัวอย่างก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคลายปมกันต่อดีไหม
งั้นเราไปดูตัวอย่างกันครับ
ทำไมศาลฎีกา พิพากษายึดทรัพย์ทักษิณ ร่ำรวยผิดปกติ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรและครอบครัวร่ำรวยขึ้นมาจากสัมปทานผูกขาดกิจการดาวเทียมโทรคมนาคมและโทรศัพท์มือถือ สัมปทานผูกขาดดาวเทียม ได้มาในยุคเผด็จการทหารรสช.หากินกับสัมปทานผูกขาดจากนั้นก็พยายามแสวงหาอำนาจรัฐแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเล่นการเมืองด้วยตนเอง เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ภายใต้เงื่อนงำว่าตนและคู่สมรส ยังคงถือไว้ซึ่งหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นและบริษัทในเครือ เพียงแต่เล่นไม่ซื่อใช้ชื่อผู้อื่นเป็นคนถือหุ้นแทน ทั้งตัวแทนเชิดกองทุนลับและบริษัทที่ตั้งอยู่บนเกาะฟอกเงิน แต่เจ้าของผู้มีอำนาจและผู้รับผลประโยชน์ที่แท้จริง ยังคงเป็นพันตำรวจโททักษิณและคู่สมรส การยังคงเป็นเจ้าของหุ้นในบริษัทได้รับสัมปทานจากรัฐและบริษัทโทรคมนาคมที่เป็นคู่สัญญากับรัฐเป็นการกระทำที่เป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและผลประโยชน์ส่วนรวมซึ่งมีกฎหมายห้ามไว้ตั้งแต่ก่อนที่พันตำรวจโททักษิณจะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อป้องกันมิให้ผู้บริหารประเทศใช้อำนาจการเมืองไปเอื้อผลประโยชน์แก่ธุรกิจส่วนตัว แต่แล้วอาศัยความไว้วางใจของประชาชนเข้ามามีอำนาจรัฐกลับเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวเหิมเกริมอาศัยอำนาจรัฐเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจส่วนตัวโดยมิชอบหลายครั้งหลายกรณี การแก้ไขสัญญาสัมปทานเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อลดอัตราส่วนแบ่งรายได้โทรศัพท์มือถือแบบใช้บัตรจ่ายเงินล่วงหน้าหรือบัตรเติมเงินให้แก่บริษัท เอ ไอ เอส มูลค่ากว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท การแก้ไขสัญญาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพื่อให้บริษัท เอ ไอ เอส เข้าไปใช้เครือข่ายร่วมหรือโรมมิ่งทำให้ เอ ไอ เอส ได้รับผลประโยชน์โดยตรงไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท การใช้อำนาจแปลงค่าสัมปทานโทรคมนาคมเป็นภาษีสรรพสามิตซึ่งนอกจากจะเอื้อประโยชน์แก่บริษัท เอ ไอ เอส แล้ว ยังเป็นการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือกีดกันผู้ประกอบการโทรคมนาคมรายใหม่ และทำให้หน่วยงานของรัฐคู่สัญญาได้รับความเสียหายกว่า สามหมื่น ล้านบาท การให้ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank อนุมัติเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำกว่าต้นทุนแก่รัฐบาลทหารพม่า สี่พัน ล้านบาท เพื่อให้บริษัทชินแซทเทลไลท์ได้รับผลประโยชน์จากพม่าเกิดความเสียหายแก่ส่วนรวม จนต้องตั้งงบประมาณแผ่นดินของประชาชนมาชดเชย นอกจากนี้ ยังมีการเอื้อประโยชน์ทางธุรกิจแก่กิจการดาวเทียมของบริษัทชินอีกหลายกรณี มูลค่าผลประโยชน์หลายหมื่นล้านบาทเป็นต้น ผลประโยชน์จากการใช้อำนาจรัฐทั้งหมดนั้น ล้วนตกอยู่ในเครือชินคอร์ปอเรชั่นซึ่งครอบครัวของพันตำรวจโททักษิณยังคงถือหุ้นเป็นผู้รับผลประโยชน์ที่แท้จริงอยู่ทั้งสิ้น และแล้วเมื่ออาศัยอำนาจรัฐเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจของชินคอร์ปอเรชั่นอย่างมโหฬาร ทำให้มูลค่าหุ้นของตนเพิ่มสูงขึ้นมหาศาล แล้วยังได้อาศัยอำนาจรัฐทำการแก้กฎหมายเพื่อให้สามารถขายหุ้นแก่ต่างด้าวได้ทั้งหมด ทำการรวบรวมหุ้นที่เป็นเจ้าของอยู่แต่ใช้ชื่อผู้อื่นขายให้แก่กลุ่มเทมาเซกของประเทศสิงคโปร์มูลค่ากว่า เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาท โดยกลวิธีหลีกเลี่ยงไม่จ่ายภาษี มีการยักยอกถ่ายโอนหุ้นจากกองทุนลับหรือบริษัทบนเกาะฟอกเงินผ่านบุคคลใกล้ชิด ก่อนจะขายให้ตัวแทนเชิดหรือนอมินีของต่างด้าว เพราะหากให้บริษัทเป็นผู้ขายอย่างตรงไปตรงมา แม้จะซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ก็ยังต้องจ่ายภาษีให้รัฐ โดยที่ทรัพยากรสื่อสารดาวเทียมและคลื่นความถี่โทรคมนาคมทั้งหลาย ล้วนแต่เป็นสมบัติของแผ่นดินไทย นี่คือเงื่อนงำแห่งผลประโยชน์ส่วนตัวที่พันตำรวจโททักษิณพยายามปกปิดและหลบเลี่ยงที่จะชี้แจงต่อสาธารณชนมาโดยตลอด มักอ้างว่า ตนร่ำรวยตั้งแต่ก่อนจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่กลับไม่เคยอธิบายได้เลยว่า เหตุใดเมื่อเข้ามาเป็นนายกแล้วกลับใช้อำนาจรัฐก่อให้เกิดความเสียหายต่อแผ่นดินเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อธุรกิจของตนเองและพวกพ้องอย่างมโหฬาร ทำให้ตนร่ำรวยเพิ่มมากขึ้น
ต้องรู้ว่าผมเป็นใคร
ผิดปกติ
ไม่ต้องห่วง ผมเอาตัวรอด ผมจะไม่ยอมอีกแล้วสำหรับเผด็จการแบบนี้ มันอยู่แค่เอื้อมแล้ว เราต้องอดทน สู้ต่อไป อย่ายอมแพ้ครับ
ในที่สุด จึงนำไปสู่การดำเนินคดีในชั้นศาลฎีกาซึ่งเป็นศาลยุติธรรมระดับสูงสุดของประเทศไทย เพื่อพิจารณายึดทรัพย์อันได้มาโดยมิชอบให้ตกเป็นของแผ่นดิน
องค์คณะผู้พิพากษา จึงมีมติด้วยเสียงข้างมากว่า ทรัพย์สินที่ต้องตกเป็นของแผ่นดิน คงมีเฉพาะเงินปันผลค่าหุ้นจำนวน หกพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาท เจ็ดแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ยี่สิบเก้า บาท และเงินที่ได้จากการขายหุ้นหลังหักราคาหุ้นที่มีอยู่เดิมแล้วจำนวน สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้าน เก้าแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบ สตางค์ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่หมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ล้าน หกแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์ พร้อมดอกผลของเงินจำนวนดังกล่าว
กรณีร่ำรวยผิดปกติของพันตำรวจโททักษิณ คดีถึงที่สุดแล้ว แต่ข้อเท็จจริงที่ปรากฏในคำพิพากษาของศาลฎีกา เกี่ยวกับการแก้ไขสัมปทานโดยไม่ถูกต้อง และการไม่ปฏิบัติตามสัญญาสัมปทานเอื้อประโยชน์แก่เอกชนโดยมิชอบ ทำให้รัฐเสียหายร้ายแรงหลายกรณีนั้น ยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่หน่วยงานภาครัฐจะต้องเร่งดำเนินการทวงคืนผลประโยชน์ของแผ่นดินต่อไป เพื่อรักษาไว้ซึ่งความถูกต้องและผลประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติส่วนรวม หนึ่งปีของคำพิพากษาประวัติศาสตร์ หน่วยงานของรัฐได้ตามทวงคืนผลประโยชน์ของชาติ รักษาผลประโยชน์ของประชาชนอย่างเต็มที่แล้วหรือยัง
จิตรกรนั่นคือคำพิพากษาของศาลฎีกา
ครับ
ที่นำมาร้อยเรียง ซึ่ง เป็นความจริงตามคำพิพากษาที่ได้มีการลงโทษเรียบร้อยแล้ว
ครับอาจารย์ครับในคำพิพากษาศาลฎีกานี่ไล่เลียงกลโกงให้เห็นเป็นลำดับและคำนวณความเสียหายออกมา สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทยึดกลับเป็นเงินของแผ่นดินความเสียหายมันมีเท่านี้ต่อรัฐต่อประเทศชาติหรือมันมีมากกว่านี้กันแน่
สี่หมื่นหกพัน ล้านนั้นเป็นเงินที่คุณทักษิณได้มาโดยไม่ชอบ
ครับ
เฉพาะส่วนที่เกินขึ้นจากของเก่า
ครับ
แต่จริงๆแล้วด้วยกระบวนการในการได้มา สี่หมื่นหกพัน ล้าน มันทำให้ประเทศชาติสูญเสียโอกาสในการพัฒนาอย่างสำคัญ
ครับ
ยกตัวอย่าง ดาวเทียมที่เราดูกันเมื่อกี้นี้
ครับ
การไม่ส่งดาวเทียมสำรองขึ้นไปถ้าเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นกับดาวเทียมดวงหลัก
ครับ
ดวงสำรองไม่มีบ้านเมืองก็เกิดความระส่ำระสาย
อืม
เศรษฐกิจก็กระจายความเสียหายไปทั่วทุกตัวคน
ครับ
มันจะมาอีกกี่หมื่นล้านก็ไม่รู้อย่างนี้เป็นต้น
อืม ครับ
การที่ไปออกมาตรการในการกีดกันไม่ให้ มีโทรคมนาคมรายใหม่เข้ามาแข่งขันอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือ
ครับ
ไปเปลี่ยนสัญญาสัมปทานเปลี่ยนเป็นภาษีสรรพสามิตกันคนอื่นเขาไม่ให้เขาเข้ามาแข่งขัน
ครับ ครับ
ตกลง คนอย่างคุณคนอย่างผมคนอย่างท่านผู้ชม
ทำไม่ได้
ก็ต้อง ใช้โทรศัพท์โดยมีไม่กี่เจ้าคงที่เหมือนเดิมเพราะไม่มีแข่งขันมาเราไม่มีตัวเลือก
ครับ ครับ
เราก็อาจจะเสียเปรียบเราเสียกันคนละร้อยสองร้อยรวมกันทั้งประเทศเราเสียอีกเท่าไหร่
อืม
ตกลงทิศทางในการพัฒนาประเทศด้านโทรคมนาคมก็ติดขัด
ครับ
แทนที่เราจะสู้กับคนอื่นก็ได้ตกลงเราก็ยังสู้คนอื่นเขาไม่ได้คนอื่นก็ไป สามจี สี่จี เราก็ยังด็อกแดกด็อกแดกเพราะเราต้องวิ่งไล่กวดกันใหม่
ครับ
และ ด้านความมั่นคงก็มีปัญหา
อืม
เพราะดาวเทียมมันกลายเป็นของต่างชาติ
ครับ
โทรศัพท์โทรคมนาคมนี่สำคัญไหม
สำคัญมาก
มันเป็นเรื่องความมั่นคง
ความลับ
ตกลงเราก็ เราก็มีความเสี่ยงด้านความมั่นคงเราจะสูญเสียไปอีกเท่าไหร่
มันเป็นส่วนหนึ่งของอธิปไตยเลยนะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมเรื่องคอร์รัปชันทั้งหลายเรื่องการโกงกินนั้น
ครับ ครับ
มันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนที่การโกงก็คือการลักไปหยิบเงินเข้ามา เพราะฉะนั้นผมหยิบเงินคุณมาเท่าไหร่ผมได้เท่าไหร่คุณเสียเท่านั้น
ครับ
แต่นี่มันไปสร้างนโยบายเพื่อเอื้อประโยชน์ประเทศชาติเลยเสียมากกว่าที่ผมไปหยิบเงินคุณมาอีก
ซึ่งมันก้อนเท่านั้นแต่อันนี้มันงอกขึ้นเรื่อยๆงอกขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ได้ละครับ
ครับ
อืมประเทศเนี่ยสิ้นชาติมาเยอะแล้วจากการโกง
ครับ เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าเขาโกงก็ช่างเขาเถอะให้เขาแบ่งให้เราบ้างหรือเขาโกงก็ไม่เป็นไรใครมันก็โกงแต่ขอให้ทำงานเป็นเลิกคิดอย่างนี้กันเถอะมันเห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ประเทศชาติแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกทำให้สิ้นชาติกันมาเยอะแล้ว
ครับ เราจึงเห็นด้วยกับบรรดานักธุรกิจและภาคประชาชนจะจับมือกัน
ครับ
เพื่อที่จะ เปลี่ยนประเทศไทยตรงนี้ให้ได้
ครับ
ถ้าทำได้โอ้ยผมคิดว่า อนุแหมอนุโมทนาหรือ
ครับ
เห็น เห็นประเทศส่องสว่างได้เลยเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าคนโกงเรารู้ว่าโกงรู้ว่าทุจริตเราต้องไม่เลือกมาบริหารประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมถ้างั้นเราพักกันก่อนดีไหมเดี๋ยวเรามาคลายปมปัญหาถัดไป
ดีครับ ครับ